คือ นะ อันนี้คือคือเป็นตัวอย่างนะคะอย่างหนึ่งนะ อ่ะเป็นดาราอีกคนหนึ่งแล้วกันนะเขาก็ออกมาพูดนะว่าเออแม่สามีเขาแบบโอ้ทั้งที่ผู้หญิงก็รวยนะรวยกว่าด้วยนะคะรวยกว่าฐานะของผู้ชายด้วยนะคะอืม แบบว่าไม่ยอมรับอ่ะไม่ยอมรับลูกสะใภ้ไม่ไปงานแต่งนะอ่าลูกสะใภ้มีมีหลานแล้วก็ไม่มาไม่อะไรไม่ดูดำดูดีเลยทั้งที่บ้านผู้หญิงก็รวยนะสุดท้ายผู้หญิงก็เลยต้องหอบลูกกลับมาเลี้ยงที่บ้านตัวเองนะคะแต่ก็อยู่ด้วยความสุขสบายไม่เป็นไร นะคะอืมแต่เขาก็เป็นลูกสะใภ้ที่ดีเขาก็เวลาพูดเวลาออกสื่อเขาก็ให้เกียรตินะให้เกียรติเอแม่สามีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ด้วยความที่ไม่รู้อะสอนศีลมันไม่กินกันมั้งนะอืมก็ไม่ชอบไม่ชอบอย่างเงี้ยนะไปให้สัมภาษณ์ที่ไหนก็แบบไม่ชอบนะฉันฉันไม่สนใจฉันแบบฉันจะไม่ไปงานแต่งแกแล้วก็อะไรนะเขาพูดว่าอะไรนะ เอ่อ แม่ยายแม่ย่าคนนี้ก็แบบประมาณว่า แกจะชอบกันก็ไปชอบกันฉันไม่ได้รับรู้ด้วยฉันไม่ได้ยอมรับอะไรพูดทำนองนี้นะทำนองนี้แหละนะคะอืมอันนี้เป็นบท สัมภาษณ์เป็นบทที่เขาเขียน เนาะในเรื่องของข่าวของดาราคนหนึ่งแล้วกันเนาะนี่มันก็แล้วแต่ว่าใครจะฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปได้นะมันมีความยากความง่ายการใช้ชีวิตนะคะการใช้ชีวิตคู่หรือการใช้ชีวิต บางครั้งนะรวยมากเกินเรื่องพวกนี้มันก็เยอะแยะนะบางครั้งเราเป็นคนธรรมดาดีแล้วนะคะเวลาจะเลือกคู่มันง่ายเพราะว่าอะไรมันไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องอะไรให้มันมากมายพิธีรีตองกรอบประเพณีคือไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงเรื่องกรอบประเพณีคิดถึงเรื่องกรอบประเพณีแต่ด้วยความที่ว่ามันไม่เยอะเป็นคนต่างคนต่างครอบครัวสองครอบครัวอาจจะเป็นคนไม่เยอะด้วยกันในคู่มันก็จะดีไม่มีหัวโขนไม่มีหน้าตาไม่แบบอุ้ยอย่างบางคนมันบ้าไงแบบลูกจบด็อกเตอร์ก็จะต้องหาเมียให้ลูกนี่ก็ต้องเป็นด็อกเตอร์เหมือนกันก็คือมันบ้านะคะคือไม่ใช่ว่าเขาผิดนะที่ว่าเขาจะเลือกคนดีๆให้ลูกเขานะมันไม่ผิดหรอกเพียงแต่ว่าบางครั้งอะชีวิตคู่อะมันต้องปล่อยให้เขาคิดเองให้เขามีอิสระในการเลือกเลือกภรรยาหรือเลือกสามีของเขาเองนะส่งจบเรียนจบมา คือคนบางคนจะไปยึดติดว่าลูกคือเขาแก่ขนาดไหนก็ยังคือเป็นเด็กในสายตาพ่อแม่มันก็อาจจะใช่ส่วนหนึ่งแต่ในการที่เขาจะเลือก สร้างครอบครัวของเขาเองต้องให้เขาเลือกแล้วตัดสินใจเองนะถ้าไปชี้นำขนาดนั้นน่ะ คุณคุณกล้าเขาเรียกอะไรเหมือนกับไป จะบอกว่าไงมันก็ไม่เต็มร้อยเนาะในการตัดสินใจอะนะแล้วถ้าเกิดมันถูกผิดขึ้นมาเลือกผิดเลือกคนเขาอยู่ไปทั้งชีวิตอะคือลูกชายหรือลูกสาวของคุณที่คุณไปขีดให้เขาเดินเขาไม่มีความสุขตลอดชีวิตอะ นั่นมันแต่คุณน่ะได้ความสุขอยู่คนเดียวคืออุ้ยฉันได้เลือกให้ฉันได้เป็นคนแบบ เจ้ากี้เจ้าการในชีวิตเขาได้อะไรเงี้ยคือ ไม่รู้สิมองแล้วมัน เราเป็นคนนอกเนาะ ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่คนเราก็จะให้เขาเลือกเอง เพราะว่าคนเราคิดไม่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าความคิดของคนที่เขาไปเลือกให้ลูกเขาเนี่ยผิดนะ เพียงแต่ว่า มันน่าจะมันน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ยกไว้ไหมว่าเป็นเรื่องที่คุณเลี้ยงเขามาก็จริง แต่คุณจะต้องให้เขาตัดสินใจเองไหมเรื่องชีวิตคู่ เพราะว่ามันคือชีวิตของเขา ในอนาคตคุณไม่ได้อยู่กับเขาตลอดชีวิต นะ คุณก็เป็นผู้สร้างเขาขึ้นมา แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาคุณจะไม่มีความคิดเห็นออกความคิดเห็นไม่ได้ คุณก็อาจจะช่วยดูให้เขาว่า เออเหรอชอบคนนี้เหรอไหน เอ่อพามาให้แม่ดูหน่อยซิมันเป็นยังไงเขารักแกจริงไหมเออเราเราเป็นคนรีเช็คตรงนี้ได้ แต่ว่าท่านที่จะแบบว่าคุณจะไปชี้เป็นชี้ตายให้ลูกเลย แล้วก็ให้เขาเอ่อ ไม่ได้มีการตัดสินใจด้วยตัวเองหรือ เป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจหรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าลูกแง่ที่ตัดสินใจอะไรไม่ได้ อย่างนี้ไม่ดีนะ คือใครได้ไปนี่ก็ ถ้าเกิดคุณเกิดปัญหากันสองคนแล้วคนนี้มีปัญหาอะไรเนี่ย ถ้าคุณได้ผู้ชายหรือผู้หญิงที่เป็นลูกแง่เนี่ย ก็ลำบากนะ เขาก็ใครมาพูดอะไรหรือว่ามือที่สามเนี่ยเข้าง่ายมากเลยนะบอกเลยนะคะ ก็เลือกดีๆแล้วกันนะคะ ชีวิตมันมีแค่ครั้งเดียว นะคะ เลือกกันดีๆ เพราะว่าถ้าตัดสินใจลงเข้าไปแล้วนะ แต่งงานไปแล้วจดทะเบียนกันไปแล้วเนี่ย เวลาจะออกมาเนี่ยมันยาก มันมันไม่ยากหรอกมันง่าย แต่ว่ามัน มันทำลายทุกอย่างแหละนะคะ มันแล้วบางบางคู่มันก็ไม่ได้เลิกกันง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีอะไรมากมายทางกฎหมาย มันมีพันธะ มันมีการเสียความรู้สึก มันมีการแบ่งสมบูรณ์